คนเรายังยินดียินร้าย เรียกว่าคนมีหนี้มีสิน คนมีกามในจิตในใจ มันไม่ถึงจุดหมายปลายทางอย่างสมบูรณ์แบบ เราต้องรู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เดินไปทีละก้าวทานข้าวทีละคำทำทีละอย่างในปัจจุบันให้ดีๆเรารู้คนนั้นเป็นมหาเศรษฐี คนนี้เป็นมหาเศรษฐี เราก็ยินดีในความรวยภายนอกของเขา แสดงว่าเรายังไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ใจของเรามันต้องมีกามมีตัณหาแน่นอน 100% บางทีของเขาได้มาก็ได้มาจากการทำบาปทางกรรมทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านเสียสละพวกนี้หมด ในใจ พระอรหันต์ก็เสียสละพวกนี้หมดในใจ ท่านถึงเข้าถึงวิมุตติความหลุดพ้น เราต้องรู้จากแง่มุมต่างๆเราไปยังไม่ถึง นี่แหละคือทางที่เราจะไป ผู้ที่อธิบายปฏิจจสมุปบาทได้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นเนี่ยหายาก เพราะว่ามันมีกามในใจเยอะ เมื่อใจมันมีกามมันเลยไม่มีพระนิพพาน เลยไม่ได้พูดด้วยความบริสุทธิ์ที่คุณกรุณาที่คุณที่ออกมาจากใจ พูดไปก็ฝืนไป เพราะถ้าเราไม่รู้จักเรื่องปฏิจจสมุปบาท เรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เรามาอยู่ในพระพุทธศาสนา ที่เป็นนักบวช ก็เท่ากับเรามาอาศัยต้นหว้าต้นโพต้นไทร ที่ลูกดก รสอร่อยมาบริโภคมาอาศัยพระศาสนา แล้วก็มากินลูกหว้าลูกไทร แต่ไม่ได้พากันดูแลรักษา ต้นหว้าต้นโพต้นไทรเหล่านี้ก็ต้องตายไป เพราะเราไม่ได้เป็นผู้กตัญญูกตเวทีต่อยอดพระศาสนาเพราะเราไม่รู้เรื่องกาม ไม่รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท เราไม่ได้ปฏิบัติเพราะเราพากัน จะไปแก้แต่คนอื่นไม่ได้มาแก้ตัวเอง สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์เนี่ย มันเกิดอย่างนี้นะคือมันมีอวิชชาที่มันเป็นความหลงเป็นตัวนำหน้าเนี่ย พอมันหลงเนี่ยหลงด้วยความไม่รู้ มันทำให้คิดไปทั่วเนี่ย คิดที่มันเป็นความปรุงแต่งที่มันเป็นตัวสังขารเนี่ย พอคิดแล้วมันก็เกิดการรู้ทางจิตใจที่เป็นมโนวิญญาณ แล้วมันก็มีตัวรองรับนะวิญญาณนามรูปมันเกิดขึ้นมาทางอายตนะทั้งหก ที่มันมากระทบเข้ามา มันมีอวิชชาที่ผัสสะที่มันถูกต้องกระทบ พอผัสสะมันโง่ ตากระทบรูปเกิดวิญญาณสามประการเรียกว่าผัสสะ ไอ้ตรงผัสสะที่มันถูกต้องกระทบมันโง่ มันไม่รู้อะไรเลย มันก็เกิดเวทนาที่หลอกให้เป็นบวกเป็นลบ หลงรักหลงเกลียด เกิดตัณหา เกิดอุปาทาน เกิดภพเกิดชาติ คือเกิดความทะยานอยากนะตัณหา พอผัสสะแล้วมันเกิด feeling ขึ้นมา feeling คือเวทนา พอเวทนาแล้วมันก็ยินดีพอใจอ่ะ โดยเฉพาะสิ่งที่ชอบไม่ชอบ บางอย่างไม่ชอบก็อยากไม่ให้มันมีไม่ให้มันเป็น มันคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา มันวนอยู่ในนั้น แล้วมันก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา เราชอบเรารักเราหลงเราเกลียดเราดีใจเราเสียใจ เป็นเราเป็นเขาไปหมดเกิดอุปาทานขึ้นมา attachment เนี่ย แล้วมันก็ส่งต่อมาเป็นการเกิดภพเกิดชาติ เป็นตัวนำมาเกิด อุปาทานเป็นตัวนำมาเกิด แล้วพอเกิดแล้วมันไม่เกิดเฉยๆ สิ่งที่มันตามความเกิดขึ้นมาเนี่ย คือความแก่ความเจ็บความตาย ความเศร้าโศกร่ำไรรำพันไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย เปรียบเสมือนกับเห็ดนะ เวลาดึงขึ้นมาจากดินเนี่ย มันมีดินติดขึ้นมาด้วย สัตว์ทั้งหลายในโลกก็เช่นเดียวกัน เวลาเกิดมาก็มีทุกข์ประจำสังขาร ทุกข์คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เรานี้เป็นขบวนตามมาไม่รู้จัก มันเป็นอย่างนี้นะ มันตั้งจุดตั้งต้นที่โง่ ไอ้ความโง่ก็คืออวิชชานี่เอง เมื่ออะไรถูกต้องเข้ามา ถ้าเรามีสติเพียงพอไม่โง่ เมื่อผัสสะกระทบนะ ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดทุกข์เนี่ยมันก็เกิดไม่ได้ มันเกิดฝ่ายที่ไม่เป็นทุกข์ มันมีผัสสะฉลาด ถ้าหากผัสสะถูกต้องฉลาดแล้ว มีสติรู้เท่าทัน มันไม่หลงเวทนา มันไม่หลงเวทนา มันไม่เกิดตัณหา เมื่อไม่เกิดตัณหาก็ไม่มีอุปาทาน ไม่มีภพ ไม่มีชาติ มันก็ดับทุกข์ได้ ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างนี้ มันดับทุกข์ เพราะอำนาจของสติของปัญญาของสัมปชัญญะ ให้เราเข้าใจ เรารู้ต้นเหตุ รู้จากต้นเหตุดีที่สุดว่าความทุกข์มันเกิดอย่างไร แล้วก็ควบคุมต้นเหตุ หรือตัดต้นเหตุนั้นเสีย ความทุกข์มันก็เกิดไม่ได้ นี่แหละคือพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งเหตุผล ต่อสู้กับวิทยาศาสตร์ได้ แต่ที่ต่อสู้กันไม่ได้ก็เพราะวิทยาศาสตร์เขาพูดกันแต่เรื่องทางวัตถุวัตถุวัตถุอย่างเดียว ไม่พูดทางเรื่องจิตเรื่องใจ พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตใจ ทำไมเราพูดกันทางจิตใจ เราก็บอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ย ที่ดีที่เหนือกว่าที่ดับทุกข์ได้ วิทยาศาสตร์ทางวัตถุจะมีแต่สร้างปัญหาให้ความทุกข์มันมากขึ้น ถ้ามีวิทยาศาสตร์ทางจิตใจก็ป้องกันความทุกข์ได้เพราะรู้จากต้นเหตุว่าต้นเหตุของความทุกข์มันเกิดขึ้นอย่างไร จึงนับได้ว่าศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาแห่งเหตุผล